สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครอง ที่มีลูกเรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาคำนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันมีวิธี ทำอย่างไรให้ลูกเขียนสวยขึ้นนะคะ มีผู้ปกครองนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกเรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาคำนะคะ เข้ามาถามดิฉันว่าทำอย่างไรลูกถึงจะเขียนสวยขึ้นนะคะ และดิฉันคิดว่าผู้ปกครองทุกคนก็คงอยากจะให้ลูกมีลายมือที่สวยขึ้นนะคะ วันนี้ดิฉันมีวิธีฝึกนะคะ ก็คือนะคะ ดิฉันจะมาบอก วิธีฝึก เด็กที่อยู่ในช่วงวัย 3-4 ปีนะคะ นั่นก็คือเด็กที่กำลังเรียนอยู่ระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 นะคะ เด็กในช่วงวัย 3-4 ปีนะคะ จะมีกล้ามเนื้อ นิ้วมือกล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อนิ้วมือที่พร้อมที่จะฝึกเขียนได้แล้วค่ะ ถ้าเราฝึกในช่วงวัยนี้นะคะ จะเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ และก็จะเป็นการต่อยอดใน ช่วงวัยต่อไปนะคะ ดิฉันแนะนำให้ผู้ปกครองนะคะ ฝึกให้เด็กเขียนตามรอยปะก่อนนะคะ เพราะอะไรถึงให้เด็กเขียนตามรอยปะ เพราะว่าเด็กในช่วงวัยนี้นะคะ ไม่สามารถจะเขียนให้ตรงได้ และก็ ไม่รู้จักทิศทางนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ผู้ปกครอง ฝึกให้เด็กเขียนตามรอยปะก่อนค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ให้เด็กฝึกเขียนจริงนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กฝึกเขียนจริงนะคะ เด็กจะเขียนไม่ตรงแล้วก็ไม่สวยจริงๆค่ะ ถ้าผู้ปกครองอยากให้เด็กเขียนสวยนะคะ ผู้ปกครองจะต้องฝึกให้เด็กเขียนตามรอยปะก่อนค่ะ แล้ววิธีฝึกนะคะก็ไม่ต้องไปเร่งเด็กนะคะ ให้เด็กเขียนช้าๆนะคะ แล้วก็ ในระหว่างที่เด็กเริ่มฝึกเขียนนะคะ ผู้ปกครองอย่าดุเด็กนะคะ เวลาผู้ปกครองเห็น เด็กเขียนไม่สวยนะคะ แต่ผู้ปกครองจะต้อง ให้กำลังใจด้วยการ ชมเชยค่ะ การชมเชยก็เป็นการให้รางวัลอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกว่าสวยนะคะ แล้วก็ บอกวิธีบอกว่าถ้าหนูเขียนตรงมากกว่านี้จะสวยขึ้นนะคะ หรือถ้าเด็กเขียนสวยขึ้นจริงๆ ผู้ปกครองก็ ให้รางวัลเด็กก็ได้นะคะ เช่น ชมเชยนะคะ หรือว่าซื้อขนมให้เด็กๆกิน เด็กๆจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ดิฉันเชื่อว่าการฝึกฝนนะคะ จะทำให้เด็กทุกคนเขียนสวยได้ทุกคนค่ะ ถ้าผู้ปกครองอยากให้เด็กเขียนสวยขึ้นนะคะ อยากให้เด็กมีลายมือที่สวยนะคะ ผู้ปกครองจะต้องหมั่นฝึกฝนเด็กนะคะ หมั่นฝึกให้เด็กเขียนบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดี